สวัสดีครับ ในวันนี้ TCE ขอนำเสนอ เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่อง ที่ชื่อว่า Gary Heidnik การกระทำของเขานั้นได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Buffalo Bill หรือชื่อภาษาไทยว่า อำมหิตไม่เงียบ โดยเขาใช้เหยื่อเป็นทาสและบังคับให้เหยื่อของเขาทรมานกันเอง และเมื่อมีเหยื่อของเขาได้ตายไป เขายังบังคับให้คนที่ยังเหลือนั้นกินเนื้อของเหยื่อที่เสียชีวิตไปแล้วอีกด้วย ฉากหน้าของแกรี่ เขาคือคนที่เผยแพร่คำสอนของพระเจ้า โดยทุกวันอาทิตย์ คนในชุมชนจะมารวมตัวกันที่บ้านของเขา แต่จะมีใครจินตนาการหรือไม่ว่าที่ห้องใต้ดินภายในบ้านของเขานั้น มีผู้หญิงถึงหกคนที่ถูกล่ามโซ่และขังเอาไว้ภายในหลุมนั้น เรื่องราวและสาเหตุที่ทำให้เขาได้ลงมือกระทำต่อเหยื่อของเขา เช่นนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ แกรี่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เขาได้รับการเลี้ยงดูและเติบโตมาในย่านอีสต์เลค ชานเมืองคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ เขามีน้องชายที่ชื่อว่าเทอร์รี่ พ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก จากนั้นพวกเขาได้รับการเลี้ยงดูโดยแม่ของพวกเขาเป็นเวลาสี่ปี ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในความดูแลของพ่อและภรรยาใหม่ของเขา แกรี่ได้อ้างในภายหลังว่าเขามักจะถูกพ่อของเขากระทำทารุณและทุบตีทำร้ายเขาอยู่เป็นประจำ เขาประสบปัญหาปัสสาวะรดที่นอนมาโดยตลอด และเขายังอ้างว่าพ่อของเขาจะทำให้เขาอับอายด้วยการบังคับให้แขวนผ้าปูที่นอนที่เปื้อนฉี่ของเขาจากหน้าต่างห้องนอนเพื่อให้เพื่อนบ้านได้เห็นถึงความน่าอับอาย หลังจากที่แกรี่เขาถูกจับกุม ไมเคิล เฮนริก พ่อของเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือทารุณกรรมลูกๆของเขาเลย ณ ที่โรงเรียน แกรี่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนักเรียนและไม่ยอมสบตากับคนอื่นๆ เมื่อนักเรียนหญิงคนหนึ่งในห้องเรียนถามเขาว่า เธอทำการบ้านเสร็จหรือยังแกรี่ เขากลับตะโกนใส่หน้าเธอออกมาว่า เธอมันไม่มีค่าพอที่จะมาพูดคุยกับเขา แกรี่ยังถูกล้อเลียนเกี่ยวกับศีรษะของเขาที่มีรูปร่างผิดแปลก ซึ่งเขาและเทอร์รี่อ้างว่าเป็นผลมาจากในวัยเยาว์นั้นเขาได้ตกลงมาจากต้นไม้ด้วยการเล่นซน อย่างไรก็ตาม แกรี่เรียนได้ดีในด้านวิชาการ และผ่านการทดสอบด้วย ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โดยเข้าข่ายอัจฉริยะก็ว่าได้ แกรี่ในวัย สิบสี่ ปี ได้รับการสนับสนุนจากพ่อของเขา จึงลงทะเบียนเรียนที่ สแตนตัน มิลิตารี อะคาเดมี ในเมืองสแตนตัน รัฐเวอร์จิเนีย เป็นเวลา สอง ปีก่อนจบการศึกษา หลังจากผ่านไปช่วงหนึ่ง ซึ่งเขาได้เรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมของรัฐ เขารู้สึกเบื่อจึงลาออกจากโรงเรียนและได้มาเข้าร่วมกองทัพสหรัฐเมื่อตอนเขามีอายุได้ สิบเจ็ด ปี ต่อมาแกรี่ได้รับราชการในกองทัพเป็นเวลา สิบสาม เดือน ในระหว่างการฝึกขั้นพื้นฐานนั้น ผู้ที่ทำการฝึกของเขาได้ประเมินว่าเขาทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากการฝึกขั้นพื้นฐาน เขาสมัครตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญหลายตำแหน่ง รวมถึงตำรวจและทหาร แต่ก็ได้ถูกปฏิเสธ เขาจึงถูกส่งตัวไปที่ซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส เพื่อรับการฝึกเป็นแพทย์ และเขาก็ได้ผ่านการฝึกอบรมทางการแพทย์ อย่างไรก็ตาม แกรี่ไม่ได้อยู่ในซานอันโตนิโอนานนัก ต่อมาเขาถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลศัลยกรรมกองทัพในเยอรมนีตะวันตก ภายในไม่กี่สัปดาห์ของการเข้ารับหน้าที่ใหม่ในเยอรมนี เขาได้รับการพัฒนาด้านการศึกษาทั่วไป ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แกรี่เขาได้เริ่มบ่นว่าปวดและวิงเวียนศีรษะตาพร่ามัว คลื่นไส้ นักประสาทวิทยาของโรงพยาบาลวินิจฉัยว่าแกรี่เป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบ และหมอตั้งข้อสังเกตว่าแกรี่ยังแสดงอาการของความเจ็บป่วยทางจิตซึ่งเขาได้รับยาไตรฟลูโอเปอราซีน ซึ่งเป็นยารักษาโรคจิตทั่วไปที่ใช้ในการรักษาโรคจิตเภทเป็นหลัก ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แกรี่ถูกย้ายไปโรงพยาบาลทหารในเมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคบุคลิกภาพแบบ สคิออยด์ดิสออเดอร์ ซึ่งภาษาไทยก็คือเขามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพชนิดแยกตัว ประมาณว่าเขาเข้าสังคมไม่ได้ ไปไหนก็อยู่กับใครไม่ได้ และมันทำให้เขาต้องถูกปลดจากการเป็นทหาร หลังจากปลดประจำการได้ไม่นาน แกรี่ก็กลายเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่มีใบอนุญาตและลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย หลังจากเรียนไปได้หนึ่งเทอม เขาก็มาทำงานที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกในโคตวิล แต่ก็ต้องถูกไล่ออกเนื่องจากการที่เขามีอาการทางจิต มันทำให้เขาทำตัวไม่ดีต่อผู้อื่นและมีพฤติกรรมที่หยาบคายต่อผู้ป่วยอีกด้วย ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง จนกระทั่งถูกจับกุมในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แกรี่ใช้เวลาเข้าออกจากโรงพยาบาลจิตเวชและพยายามฆ่าตัวตายอย่างน้อย สิบสาม ครั้ง และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เอเลนแม่ของเขา ซึ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งกระดูกและได้รับผลกระทบจากโรคพิษสุราเรื้อรัง เธอได้ทำการฆ่าตัวตายด้วยการดื่มเมอร์คิวริกคลอไรด์หรือสารปรอท ในช่วงนั้นเอง เทอร์รี่น้องชายของเขาก็ยังใช้เวลาอยู่ในสถาบันทางจิตและพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งอีกด้วย ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แกรี่ได้เข้าร่วมคริสตจักรที่มีชื่อเรียกว่า United Church of the Ministers of God โดยเริ่มแรกมีผู้ติดตามเพียง ห้า คนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แกรี่ได้เปิดบัญชีภายใต้ชื่อคริสตจักรกับเมอริล ลินช์ เงินฝากเริ่มต้นคือ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ และต่อมาในที่สุดแกรี่ก็มีรายรับมากกว่า ห้าแสน เหรียญสหรัฐในสมัยนั้น หรือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐในปี สองพันสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก United Church of the Ministers of God ของเขาก็เฟื่องฟูและมั่งคั่งเป็นอย่างมาก แกรี่ใช้บริการเกี่ยวกับการหาคู่เพื่อพบกับภรรยาในอนาคตของเขา ซึ่งเขาติดต่อกับเธอทางไปรษณีย์เป็นระยะเวลาสองปีก่อนที่จะเสนอให้เธอเดินทางมาจากฟิลิปปินส์ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และแต่งงานกับเขาในแมริแลนด์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมในปีนั้นนั่นเอง ชื่อของเธอคือ เบ็ตตี้ ดิสโต หลังจากการแต่งงานชีวิตคู่ของเขาก็ย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็ว เพราะหลังจากที่เธอพบว่าเขาได้นอนอยู่บนเตียงกับผู้หญิงอีกสามคน ในช่วงระยะเวลาของการแต่งงานในช่วงสั้นๆของพวกเขา แกรี่บังคับให้เบ็ตตี้ภรรยาของเขาดูเขามีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นๆหลายครั้ง และเบ็ตตี้ยังกล่าวหาเขาว่าเขาได้ข่มขืนและทำร้ายร่างกายเธออีกด้วย มันทำให้เธอหมดความอดทนกับเขา ต่อมาด้วยความช่วยเหลือของชุมชนชาวฟิลิปปินส์ในฟิลาเดลเฟีย เธอจึงสามารถหนีออกมาจากชีวิตของเขาได้ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบหก และเธอก็ไม่ติดต่อกับเขาอีกเลยจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เธอได้ร้องขอเงินค่าเลี้ยงดูบุตรจากแกรี่ เพราะเธอได้ตั้งท้องกับแกรี่ในระยะเวลาที่เขาได้อยู่กินด้วยกันในช่วงเวลาสั้นๆ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เธอได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ซึ่งเธอตั้งชื่อลูกว่า เจสซี่ จอห์น ดิสโต ในเวลาต่อมา แกรี่ยังมีลูกกับเกลลินเคิลอีกด้วยซึ่งเป็นเด็กผู้ชาย เขาตั้งชื่อลูกชายของเขาว่าแกรี่ จูเนียร์ เด็กได้รับการอุปการะเลี้ยงดูหลังคลอดได้ไม่นาน ต่อมาแกรี่มีลูกคนที่สามกับผู้หญิงอีกคนที่ชื่อ เอนจิเนต เดวินสัน ลูกสาวเขามีชื่อว่าแม็กซีน เดวิสัน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และได้รับการอุปการะเลี้ยงดูโดยทันที ไม่นานหลังจากแม็กซีนเกิด แกรี่ถูกจับในข้อหาลักพาตัวและข่มขืนน้องสาวของเอนจิเนต เธอมีชื่อว่าอัลเบอร์ตา ซึ่งอาศัยอยู่ในสถาบันสำหรับผู้พิการทางสมอง ในสถานที่ที่มีชื่อว่า เพนทาวชิป นั่นเอง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แกรี่เคยถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นหลายครั้ง และเขายังโดนข้อหาพกปืนที่ไม่มีใบอนุญาต เนื่องจากเขาได้ยิงผู้ที่มาเช่าบ้านของเขา เพราะเขาได้บังคับให้คนคนนั้นก้มลงกินหญ้าหน้าบ้านเพื่อจ่ายเป็นค่าเช่าบ้านให้เขา แกรี่ได้กดหัวเขาลงกับพื้น เมื่อเกิดการต่อสู้กัน แกรี่จึงได้ชักอาวุธปืนออกมา และยิงใส่เขาในทันที ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แกรี่ได้จับอัลเบอร์ตาซึ่งเป็นน้องสาวของแอนจิเนตที่คบหากับเขาณเวลานั้น เธอเป็นแฟนของเขาจากสถาบันจิตเวช เขาได้จับอัลเบอร์ตามาและทำการขังเธอไว้ในห้องเก็บของที่ถูกปิดตายในชั้นใต้ดินของบ้าน หลังจากที่แอนจิเนตได้เข้าไปพบเธอ และนำตัวอัลเบอร์ตาไปส่งที่โรงพยาบาล จากการตรวจสอบก็พบว่าเธอถูกข่มขืนก่อนที่จะโดนสังหารและเธอยังมีอาการติดเชื้อหนองในอีกด้วย แกรี่จึงถูกจับกุมและตั้งข้อหาลักพาตัวข่มขืนกระทำชำเรา กักขังหน่วงเหนี่ยวและทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ในวันตัดสินนั้น ในชั้นศาลเขาได้อ้างกับคณะลูกขุนว่าเขามีอาการทางจิตและเคยได้รับการบำบัดรักษามาแล้ว แต่หลังจากออกมาจากโรงพยาบาล เขาก็ยังคงมีอาการแบบเดิมซ้ำๆไม่ยอมหาย เขาได้อ้างว่าเขาเคยโดนทำร้ายโดยพ่อของเขาในวัยเด็ก แกรี่มักจะใช้ข้ออ้างเดิมๆในชั้นศาลเพื่อให้คณะลูกขุนเห็นใจเขา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แกรี่ได้ลักพาตัวผู้หญิงคนแรก เธอมีชื่อว่า โจเซฟิน่า ริเวล่า เมื่อถึงเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาก็ได้ลักพาตัวผู้หญิงอีกสี่คน ซึ่งเขาจับขังไว้ในห้องใต้ดินของบ้านเลขที่ สามห้าสองศูนย์ ถนนนอร์ทมาร์แชล ที่อยู่ในทางตอนเหนือของเมืองฟิลาเดลเฟีย เชลยที่เขาจับมาได้นั้น เป็นผู้หญิงผิวดำทั้งหมด พวกเธอจะถูกเขาข่มขืน ทุบตี ทรมานด้วยวิธีต่างๆ และหลังจากนั้นเขาก็จะฆ่าพวกเธอทิ้ง แซนดรา ลินเซย์ ผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตจากการอดอาหาร และเธอยังต้องทนทุกข์ทรมานจากการเป็นไข้ที่ไม่ได้รับการรักษา หรือแม้แต่ยาแก้ปวดหรือยาแก้ไข้ใดๆเลย หลังจากที่เธอได้เสียชีวิตแล้ว แกรี่ได้แยกชิ้นส่วนร่างกายของเธอออก แต่มีปัญหาในการจัดการกับแขนและขา เขาจึงนำอวัยวะส่วนนั้นไปแช่ตู้เย็นและตั้งใจว่าจะนำไปเป็นอาหารหมาของเขา ซึ่งเขาได้ปรุงซี่โครงของเธอในเตาอบ และต้มหัวของเธอในหม้อบนเตา ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาที่บ้านของเขา หลังจากเพื่อนบ้านของเขาได้โทรแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านของเขา แต่ตำรวจก็ต้องออกมาจากบ้านแกรี่หลังจากที่เขาได้อธิบายว่าเขากำลังทำอาหารปิ้งย่างอยู่ แต่เขาดันเผลอหลับไปและมันก็ทำให้อาหารของเขานั้นไหม้จนทานไม่ได้ แหล่งข้อมูลหลายแห่งระบุว่าเขาได้บดเนื้อของลินเซย์ผสมกับอาหารสุนัขและให้อาหารแก่เหยื่อรายอื่นๆของเขา ชัค เบลูโต ทนายความของเขากล่าวว่าจากการตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องมืออื่นๆในครัวของเขา ตำรวจไม่พบหลักฐานใดๆในเรื่องนี้ ทนายเบลูโตได้กล่าวว่าเขาสร้างเรื่องราวนี้ขึ้นมาเพื่อชักนำให้ศาลนั้นเล็งเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความวิกลจริต ทนายความฝ่ายจำเลยได้แย้งว่าแกรี่เริ่มต้นข่าวลือเรื่องการกินเนื้อคนในที่สาธารณะกับพวกนักข่าว แต่ในความเป็นจริงไม่เคยมีหลักฐานว่ามีใครที่กินเนื้อของมนุษย์หรือเหยื่อที่ตายไปเลย แกรี่เขาเคยบังคับให้เหยื่อคนแรกของเขาที่ชื่อริเวล่าช่วยเขาในการสังหารเหยื่ออีกคนหนึ่งด้วย โดยมีอยู่วันหนึ่งเขาได้เข้ามาหาเหยื่อทั้งสามรายของเขาในชั้นใต้ดิน และแกรี่สั่งให้ริเวล่าและผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาจับตัวมาไปเติมน้ำในห้องใต้ดินให้เต็ม จากนั้นเขาได้บังคับให้ริเวล่าช่วยเขาต่อกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิด มาต่อพ่วงกับโซ่ของผู้หญิงที่ชื่อว่า เดโบรา ดัดลีย์ เมื่อเธอโดนกระแสไฟฟ้าจากการที่แกรี่สั่งให้ริเวร่ามาต่อพ่วงกับโซ่ของเธอ มันจึงทำให้เธอถูกไฟฟ้าช็อตอยู่แบบนั้น จนเธอเสียชีวิตในที่สุด วินาทีนั้นมันเป็นภาพที่น่าสยดสยองมาก การที่ได้มีส่วนร่วมไปกับการตายอย่างสยดสยองของคนคนหนึ่ง ภาพและเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันจะจำฝังใจของริเวร่าไปจนตาย หลังจากที่เธอเสียชีวิตแล้ว แกรี่ได้นำศพของเธอไปทิ้งไว้ในเมืองที่มีชื่อว่า ไพน์วาเลนที่อยู่ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แกรี่ได้ลักพาตัวแอตคิน เธอเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาเหยื่อทั้งหกคนของเขา อายุของเธอในตอนนั้นเพียงแค่ สิบแปด ปี ในช่วงเวลาที่เธอถูกลักพาตัวมา แต่เธอกลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์และในอีก สามสิบ ปีต่อมา ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ได้มีการออกอากาศรายงานพิเศษเรื่อง Gary Heidnik House of Horror และแอตคินก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ โดยเธอเล่าว่า แกรี่เขาจะทรมานเหยื่อโดยใช้เทปพันสายไฟรัดไปที่รอบๆปากของเหยื่อก่อน เพื่อที่เหยื่อจะได้กรีดร้องออกมาไม่ได้ และหลังจากนั้นเขาก็จะใช้ไขควงที่มีปากเป็นสี่แฉกด้ามยาวแทงเข้าไปทางรูหูของพวกเธอ ลองนึกดูสิครับ แค่เราใช้คัตเติ้ลบัดเขี่ยเข้าไปในหูเรายังเจ็บเลย การกระทำของแกรี่ที่ทำกับมนุษย์ด้วยกันได้แบบนี้ มันช่างโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แกรี่ได้ลักพาตัวแอกเนส อดัม แต่ในการลักพาตัวเหยื่อของเขาในครั้งนี้ แกรี่ได้ใช้ให้ริเวร่าหญิงสาวคนแรกที่เขาได้จับตัวมา ร่วมมือกับเขาในการจับเหยื่อ หลังจากเสร็จภารกิจนั้นในวันรุ่งขึ้น ริเวร่าโน้มน้าวให้แกรี่ปล่อยเธอไปชั่วคราว เพื่อที่เธอจะได้ไปเยี่ยมครอบครัวของเธอ เขาตอบตกลงและก็ได้ขับรถไปส่งเธอกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าบราวน์ ที่ปั๊มน้ำมัน แกรี่บอกเธอว่าเขาจะรอเธออยู่ที่นั่น เธอจึงรีบเดินออกมา เมื่อผ่านไปได้ราวหนึ่งช่วงตึก เธอได้ร้องขอให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น โทรเรียก เก้าหนึ่งหนึ่ง หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง จนได้สังเกตเห็นว่าที่ขาของริเวร่านั้นมีรอยแผลจากการถูกล่ามโซ่เอาไว้จริงๆ เขาจึงได้รีบแจ้งขอกำลังเสริม และกลับไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่อจับกุมแกรี่และบราวน์เพื่อนสนิทของแกรี่ ต่อมาเขาอ้างว่าเขาก็ถูกจับมาด้วยเช่นกัน หลังจากโดนจับกุม บราวน์ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวในจำนวนเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ และมีข้อตกลงว่าเขาจะต้องเป็นพยานในการเอาผิดแกรี่ บราวน์ยอมรับกับศาลว่าเขาเคยเห็นการตายของลินเซ่ในห้องใต้ดิน และเขาก็ได้เห็นแกรี่แยกชิ้นส่วนอวัยวะของเธออีกด้วย ไม่นานหลังจากที่เขาถูกจับกุมในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แกรี่พยายามที่จะแขวนคอเพื่อฆ่าตัวตายภายในห้องขัง แต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อมีคนมาเห็นเหตุการณ์จึงได้ทำการเข้าช่วยเหลือเขาไว้ได้ทันเวลา ต่อมาในการพิจารณาคดีของเขา เขาอ้างว่าพวกผู้หญิงเหล่านี้ได้อยู่ในบ้านก่อนแล้วเมื่อตอนที่เขาได้ย้ายเข้ามา แกรี่ได้รับการปกป้องโดยทนายของเขา ชาลส์ เปลูโต จูเนียร์ ซึ่งพยายามพิสูจน์ว่าแกรี่เป็นคนบ้าตามกฎหมาย เขาใช้ข้ออ้างเดิมๆ แต่ความวิกลจริตของแกรี่ได้รับการโต้แย้ง โดยการฟ้องร้องที่นำโดย ชาร์เลต กาลาเกอร์ ที่สาม เขาได้กล่าวกับคณะลูกขุนในชั้นศาลว่า คำให้การซึ่งได้รับจากที่ปรึกษาทางการเงินของแกรี่ เมอร์ริล ลินช์ ความจริงที่ว่าเขาประสบความสำเร็จในการสะสมเงินประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ผ่านบัญชีธนาคารของนายหน้าของเขานั้น ถูกนำมาใช้เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาด ดังนั้นจึงทำให้เขาไม่ใช่คนบ้า โรเบิร์ต เคิร์กแพทริก ยังใช้สิ่งนี้เพื่อพิสูจน์ความสามารถทางจิตของแกรี่อีกด้วย แพทริกเรียกแกรี่ว่านักลงทุนที่ชาญฉลาดที่รู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ หลังจากคณะลูกขุนได้ฟังคำให้การของทั้งสองฝั่งแล้ว พวกเขาจึงได้พร้อมใจกันลงความเห็นและส่งคำตัดสินไปให้กับผู้พิพากษาสูงสุด เมื่อผู้พิพากษาได้คำตัดสินแล้วจึงประกาศว่าเขามีความผิดในข้อหา First Degree Murder ถึงสองครั้ง ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แกรี่ถูกตัดสินประหารชีวิตและถูกจองจำที่ทัณฑสถานของรัฐที่พิตต์สเบิร์ก ในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เขาพยายามฆ่าตัวตายอีกครั้งด้วยการกินยาตาย โดยใช้ยาโทราซีนเกินขนาด แต่เขาก็ยังรอดมาได้อีกครั้ง เขาเป็นคนอำมหิตที่ดวงแข็งมากๆ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แม็กซีน เดวิสัน ลูกสาวของแกรี่และอดีตภรรยาของเขาเบ็ตตี้ ได้ยื่นฟ้องต่อศาลของรัฐบาลกลางในเขตตะวันออกของรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งพวกเขาขอให้พักการบังคับคดีบนพื้นฐานที่ว่าแกรี่ไม่มีความสามารถหรืออยู่ในสถานะเพียงพอที่จะถูกประหารชีวิตได้ หลังจากสองปีของการดำเนินการทางด้านกฎหมายในศาล ในวันที่ สาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศาลแขวงสหรัฐในเขตตะวันออกของรัฐเพนซิลเวเนียได้ออกคำสั่งตัดสินขั้นสุดท้ายเพื่อเคลียร์หนทางในการส่งตัวเขาเข้าสู่แดนประหาร แกรี่ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษเข้าในกระแสเลือดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ทัณฑสถานแห่งรัฐล็อกวิลล์ในเซนเตอร์เคาน์ตี้ เพนซิลเวเนีย และศพของเขาถูกเผาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกประหารชีวิตโดยรัฐเพนซิลเวเนีย และเขายังคงเป็นหนึ่งในสามคนที่ถูกประหารชีวิตนับตั้งแต่เริ่มมีการนำโทษประหารชีวิตกลับมาใช้อีกครั้ง สุดท้ายเขาก็ไม่รอดนะครับ เป็นอันจบเรื่องราวของ Gary Heidnik ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อย ก่อนจะจากไปก็ผมอยากจะขอให้ท่านผู้ชมได้โปรดกด ซับสไครบ์ เอาไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ